สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ Yonex Japan Open Tokyo ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีกรมท่านะครับ กับสี lilac นะครับ เสื้อ Japan Open เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยทุกปีแล้วหมดเร็วทุกปีด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับบางสีบางไซส์นะครับหมดแล้วนะครับ หมดแล้วคือหมดถาวรเลยนะนะครับ และตัวนี้เป็นผ้า Very Cool นะครับ ใครที่เคยใส่ผ้า Yonex Very Cool ของแท้เนี่ยจะรู้ว่ามันใส่สบายมากแล้วแห้งเร็วมากนะครับ แล้วระบายความร้อนออกจากร่างกายได้มากกว่า สาม องศาเลยนะครับ เยอะมากนะนะครับ ผ้าเนี่ยนะครับไม่อมเหงื่อนะครับ ไม่ติดผิวนะครับ แล้วก็เป็นผ้า anti bacteria ด้วยนะครับนะใส่นานๆหลายๆปีเนี่ยไม่มีกลิ่นอับนะครับ เพราะว่าเหงื่อเราเป็นแบคทีเรียนะ เวลาบางทีผ้าไม่ดีก็ซักไม่ออกนะครับนะฮะผ้าดีมากนะครับนะฮะใครสนใจนะครับของแท้นะครับ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sports นะครับ รีบๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เริ่มหมดแล้วนะครับ